สวัสดีครับ หากจะพูดถึงวิทยายุทธอันดับต้นๆของเส้าหลินที่คุ้นหูกันเป็นอย่างดี ก็คงจะหนีไม่พ้นหนึ่งในเทพวิชาคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นด้วยล่ะครับ ตักหมอสมัยหนุ่มก็มีพรสวรรค์เชิงยุทธคิดค้นวิชาและบรรลุเพลงยุทธมากมาย ในช่วงเวลาที่เดินทางแสวงบุญ หลังจากที่คิดค้นวิชากุมารทอง ซึ่งยังไม่พอใจและแก้ไขจนเป็นระฆังทอง ท่านก็ได้เห็นว่าเงื่อนไขการบรรลุนั้นสำเร็จยากจึงคิดค้นวิชาเปลี่ยนเส้นเอ็นขึ้นมา ซึ่งวิชานี้สามารถฝึกได้ง่ายกว่า และมีอานุภาพในการทำลายที่ทรงพลังกว่า เพราะเป็นสายลมปราณที่ดึงดูดแรงภายนอกมาเป็นพลังภายใน แนวทางของวิชาจึงต่างจากระฆังทองโดยสิ้นเชิง ทำไมถึงว่ามันฝึกง่ายกว่า ในคอมิกต่างๆ ถ้าพูดถึงหลวงจีนในหอไตรชั้นสูงๆ หรือผู้คุมกฎและเจ้าอาวาส พวกเขามีสิทธิ์ที่จะสามารถฝึกวิชายุทธขั้นสูงในวัดเส้าหลินได้เลยนะครับ คราวนี้ลองมานอกเรื่องหน่อยนะครับ เพื่อนๆเคยเล่นเกมอะไรสักเกม แล้วติดอยู่ในด่านใดด่านหนึ่งนานๆ ซึ่งเล่นยังไงก็ไม่ผ่านสักที แต่พอเรารู้สึกว่ามันไม่ผ่านละ ก็เลยเล่นเล่นเล่นไป เล่นแบบไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ตั้งใจ แล้วอยู่แม่งกลับผ่านซะงั้น ผ่านแบบโดยที่แบบ ไม่รู้ว่ามันผ่านได้ยังไง มันก็เหมือนกับวิชาที่จะพูดถึงนี่แหละครับ โดยเมื่อหลายร้อยปีก่อนนะครับ หลวงจีนเซี่ยวลิ่มยี่ที่ฝึกวิชานี้มีไม่น้อยเลย มีหลวงจีนสติปัญญาโง่ทึบอยู่คนหนึ่ง ท่าทางคุ้มคุ้มคลั่งคลั่งออกบวชตั้งแต่ยังเด็ก ซื้อแปะของท่านฝึกคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็น แต่ฝึกยังไงก็ไม่สำเร็จ ฝึกจนข้างแค้นครับผม นั่งตายไปเฉยเลย หลวงจีนวิกลจริตนี้ก็เก็บคัมภีร์ข้างสังขาร มาฝึกโดยไม่ได้ใส่ใจ กลับบรรลุเป็นยอดฝีมือในยุคนั้น โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว ว่าตัวเอง ฝึกอะไรสำเร็จทำไมถึงได้แข็งแกร่งขนาดนั้น คล้ายๆกับยิวฐานจื่อที่ตอนแรกแค่เพราะจะเรียกฝึกไหมน้ำแข็งออกมา ให้มันเคลื่อนไหวเกิดจากความรักสนุก แต่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองน่ะฝึกจนพลังรุดหน้าขึ้นไป ถ้าเกิดมีระยะเวลาให้ฝึก คิดว่าน่าจะบรรลุได้มากกว่านี้ และสามารถเอาชนะเฉียวฟงได้เลยนะครับ ในยุคของกระบี่ยายทุจักรก็มีเล่งหูชง ที่ตอนนั้นเจ้าอาวาสเอาภาพมาให้ฝึกตามรูป แกก็ฝึกฝึกไปโดยไม่รู้ว่ามันเป็นคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็น แต่แกฝึกเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ และแกก็บรรลุเหมือนกัน ที่ผมจะพูดถึงนี้ทั้งสองคนล้วนฝึกมาในแบบรูปแบบคัมภีร์ที่ไม่สมบูรณ์ แต่ก็เป็นเทพซ่าในการ์ตูนเรื่องนั้นเลยนะครับ อีกตัวละครหนึ่งที่ถูกพูดถึงในแปดเทพอสูรก็คือหลวงจีนหอไตร หรือหลวงจีนกวาดลานวัดธรรมดา ซึ่งมีพลังขั้นสูง น่าจะเหนือกว่าทุกคนในเรื่องด้วยนะครับ เรียกว่าพอพี่แกโผล่มาฉากเดียว ก็แก้สถานการณ์ในช่วงนั้นได้หมดเลย แกเล่นสยบมู่หยงป๋อกับเซียวเยี่ยนซานแบบง่ายๆ และยังพาบวชอีก สลายความแค้น 30 ปี แบบจบแบบดื้อๆเลยครับ การต่อสู้ในตอนนั้น และถ้าในยุคนี้ผมจะพูดถึงตัวละครตัวหนึ่ง ที่แม่งดูโคตรเท่เลย ขนาดไม่เห็นใบหน้าก็ยังดูดี ผู้ที่ฝึกวิชาเปลี่ยนเส้นเอ็นที่เข้าถึงแก่นของวิชา ใช่แล้วครับ ผมกำลังหมายถึงร่างสถิตโลซา เทพเพลิงเมคา ซีเฉินหยง ลูกรักของอาจารย์หวงนั่นแหละครับ ที่บทของแกตอนนี้น่าจะเป็นพระเอกของเรื่องไปแล้วล่ะครับ ซึ่งอิงตาม comic ของสำนักแพ็กมังกรนะครับ ในนิยายมันจะไม่มีลำดับขั้นหรือสีของพลัง มันจะเรียกว่าคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นปกติเลย แต่ถ้าเกิดเป็นใน comic เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 7 ขั้นด้วยกัน ขั้นแรกผู้ฝึกต้องฝึกพลังให้ชินกับพลังของจักรวาลซะก่อนนะครับ หลังจากนั้นขั้น 2 จะเป็นการขับสารพิษต่างๆออกจากร่างกาย ขั้นที่ 3 ขั้นสีแดง ผู้ฝึกสามารถรับพลังจากภายนอกมาเป็นพลังภายใน สามารถโค่นต้นไม้ใหญ่ๆได้สบายๆเลยครับ ขั้นที่ 4 จะต้องทะลวงจุดชีพจรต่างๆของตน ขั้นนี้การฝึกจะเริ่มมีการเจ็บปวด แต่ถ้าเกิดสามารถผ่านขึ้นไปได้ ก็จะสามารถรับพลังสนามแม่เหล็กเข้าสู่จุดชีพจรต่างๆได้ และจะบรรลุขั้นสีเหลืองครับ ขั้นที่ 5 ขั้นสีคราม ร่างกายของเราจะแข็งดุจเหล็ก อาวุธทั่วไปไม่สามารถทำอันตรายได้ แล้วยังมีพลังที่สามารถป่นหินป่นศิลาได้อีก ขั้นที่ 6 ขั้นสีขาว ขั้นนี้สามารถสะสมพลังที่จุดชีพจรหลัก ร่างกายจะเบาดังนุ่น แต่แกร่งเหมือนเพชร พลังเหนือกว่าวิชาระฆังทองขั้นที่ 9 มากเลยครับ และขั้นที่ 7 ขั้นพุทธทมิฬ หรือที่เรียกว่าขั้นสีดำ สามารถดึงดูดพลังธรรมชาติมาเป็นของตนเองได้ไร้ซึ่งจุดอ่อน พลังขั้นนี้อาจจะเหนือกว่าระฆังทองขั้น 12 ซึ่งเป็นเพียงการคาดเดาเฉยๆนะครับ เพราะสองเทพวิชานี้มีแนวทางของตัวเองที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ถ้าจะให้เปรียบเทียบกัน อาจจะต้องอยู่ที่ตัวผู้ใช้ด้วย ว่าสามารถใช้วิชาได้คล่องแคล่วขนาดไหน ภายหลังจากที่ตักมอคิดค้นวิชานี้ขึ้นมา คนที่บรรลุขั้นสูงวิชานี้ก็มีมากพอสมควร มีทั้งหลวงจีนครูชาญพ่อลูกเมคา และยังมีที่กล่าวมาก่อนหน้านี้อีกหลายคน แต่ว่าณปัจจุบันนะครับ มันมีการทะลุขีดจำกัดขึ้นไป เป็นคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นขั้นอเวจี ซึ่งยังมีลำดับขั้นมากกว่านี้อีก จะโหดไปไหนครับเนี่ย และเหมือนเดิมครับ ด้วย skill ลูกรักของอาจารย์หวง เทพเพลิงเมคาของเราก็สามารถบรรลุเปลี่ยนเส้นเอ็นขั้นอเวจีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมจะเอามากล่าวใน EP ต่อๆไปนะครับ ส่วนปัจจุบันอรหันต์ทองก็บรรลุด่าน 12 และเดินทางไปท้าไฟกับเฮียหยง1-1แล้วครับ เรียกว่าถ้าเทพเมคาของเราแกเข้าถึงเปลี่ยนเส้นเอ็นแบบชนิดติดเนื้อติดตัว อรหันต์ทองก็คงหายใจเป็นระฆังเหมือนกัน แล้วเพื่อนๆคิดว่าคนที่ยืนเป็นคนสุดท้ายจะเป็นใครครับ ส่วนตัวผมชอบมวยรองขอเชียร์หลงจีนลูกครึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าฟังมาถึงตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะรู้จักกับวิชาระฆังทอง และคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็น ใน EP หน้าผมจะพูดถึงคัมภีร์ล้างไขกระดูก และวิชากุมารทอง ฝากติดตามกลุ่มการ์ตูนฮ่องกงเพื่อพูดคุยกัน ตามรูปภาพเพจนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวขอบคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ